ใหม่ โดนอีกแล้วแพ้ เฮียอะไรเต็มหน้าไปหมดวะ
พันเลยพันเลยวิจวดหนึ่ง
อันนี้คือ turn แรกใช่ไหม
สามลงสี่ครับ
สภาพนี้สู้ไม่ได้เว้ย ไป
ในช่วงหลังจากที่การแข่งขัน
ตั้ง
main event จบ เราก็จะมีกิจกรรมบนเวทีนะครับเป็นการสัมภาษณ์บุคคลสองท่านด้วยกันนะครับ ก็ รอชมรอฟัง บุคคลทั้งสองท่านนะครับว่า
อะไรยังมีแก้ไม่แก้เหรอนาย
เขามี แง่คิดดีๆเกี่ยวกับ Summoner Monster อย่างไรนะครับ แล้วก็ ทำไมเราต้อง ชวนเขามาสัมภาษณ์บนเวทีด้วยแน่นอนว่า เดี๋ยวสัมภาษณ์เราก็จะรู้กันนะครับว่า ทำไมเขา ถึงมาสัมภาษณ์บนเวทีได้นะครับผม
สามไล่นี่ก่อน
ประกาศจาก main event นะครับ เหลือเวลา 5 นาทีนะครับ ในรอบแรกนะครับ
ตอนนี้
หลังจากแข่งเสร็จนะครับ
จิ้มนี่ได้ป่ะ
ให้มารีบมาแจ้งผลที่โต๊ะอำนวยการทันที
จิ้มไม่ได้เลย
ยกเลิกพิตี้อ่ะ
นะครับ ใครที่นำอยู่นะครับ ก็ชนะเลยนะครับ อย่างเช่นนำอยู่ 1-0 ก็คือชนะนะครับ แต่ถ้ายังเสมอกัน 0-0 หรือ 1-1 ทันทีที่ผมประกาศให้นับ level retire ทันทีนะครับ ไม่มีการแข่งต่อนะครับ ขอบคุณครับ
จิ้มมันไว้จิ้มไว้ยกเลิกไม่ได้
เลิกไม่ได้
อืม
โอเคเสีย
เสียเทค เสียพิตตี้ เสียสกิลด้วยสกิลด้วย
กากเลย
สี่สี่สี่แปด ไม่ใช่หรอกครับผมอยากได้แต่โดนมู
ก็อยากรู้อยู่ดีนะ บ้าอย่างเดียว
ตั้งไปก็แพ้จะปัดตีเลย
พลัง
13 4 5 6 7 8 9
ตีหัวแดง
ประกาศถึงผู้ร่วมแข่งขันทุกท่านนะครับ
ตายแน่นอน
ก็มีการเน้นย้ำอีกหนึ่ง
ไปนะ ไม่น่า
ซ้อมก่อนแล้วก็ตีหมุน
ครั้งนะครับสำหรับเรื่องทรัพย์สินมีค่าของ
เอาเลย หัวแดงอันนี้ขึ้นมือ
เรื่องทรัพย์สินมีค่าของท่านนะครับ ขอย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าอย่าทิ้งทรัพย์สินมีค่าของท่านนะครับ
เน้นกระสือ
โดยปราศจากผู้ดูแลโดยเด็ดขาดนะครับ
ก็จะเอาหัวแดงมาแปะ
เพราะว่าหากเกิดการสูญเสียสูญหาย
เพราะโจมตีก็ยกขึ้นไปใช่ไหม
รถนะครับ
เป็นอย่างนี้ก่อนถูกป่ะ
ทางทีมงานไม่สามารถรับผิดชอบได้นะครับ ท่านก็เศร้าแน่ๆครับว่าของของท่านเนี่ยได้สูญหายไปนะครับ
อันนี้เราหัวแดง อันนี้ลง
รวมไปถึงใครก็ตามนะครับที่
สองใบ อันนี้อยู่บนมือนะ
เก็บ
อันนี้คือใช้ไปแล้วหนึ่งครั้งใช่ไหม
ลงวันนี้
ทรัพย์สินมีค่าของคนอื่นได้นะครับ
เอ๊ะ ได้ใช้ไหม
ท่านสามารถ
ไม่ใช้ดิ
ไม่ใช้เพราะว่าเป็น
นำมาให้
ไม่ใช้
หัวแดงแต่นั่นมา
กับทีมงานได้นะครับ
อันนี้จะครั้งที่หนึ่ง
เพื่อที่ทีมงานจะทำการประกาศหาเจ้าของตัวจริงต่อไปนะครับก็ถือว่าใจเขาใจเราเนาะ
แปะหัวแดงอีกก็ยกอีก
ทำของหายก็อยากได้คืนนะครับ
ยกอีก นี้ อันนี้ลงมาเดี๋ยวจะได้ของ เอาเอลล่าคนนี้ เปิดลงมาเอาละ
อ่า
เป็นโชว์สามใบเอาคนนี้
อ่า
พลังเท่าไหร่นะ
19
9
9โดนผัดก็แพ้แล้ว
ได้ก็ขึ้น อันนี้แปะรอบสองใช่ป่ะเป็น ไอเนี่ย
ก็ต้องเอาโทนิเกตอีกใบหนึ่งใช่ไหม
มันเป็นไอ้นี่ก็ได้ไอ นี้ แล้วขึ้นมืออันนี้ขึ้นมือแล้วลงคนนี้ อันนี้พัด20พัดจากคนนี้
12
4
แต่ไม่ถีไม่ได้แต่ได้พลัง
ใช่
เสีย
4นะ เกส
ก็โดนหลุมรัว
ขอหนึ่งใบก่อน สามใบ สี่ อันนี้ก็แปะคนนี้ อันนี้แปะ1-1อยู่นะ1-1อันนี้ สาม อันนี้ดาบมาฟรีจากนี้ แปะไปที่สอง ติดกี่ใบ
ใกล้หมดเวลา
ไม่ได้กี่ใบ
มันมาเป็นวินาทีนะครับตอนนี้บอกได้เลย
แล้วก็ทิ้งการ์
Main Event นะครับ
อันนี้แปะรอบเดียว ไป ตีฟรีก่อน ไม่เข้า ขอโทษ 7
หมดเวลาการแข่งขัน main event นะครับ
8 9 10 มาเป็นตีเป็น 11
การแข่งขันนะครับ เดี๋ยวจะไปถามเช็คผลทีละคู่นะครับ ขอบคุณครับ
ไม่ตียอมเลย เปลี่ยนนะไม่ตีแล้วจบเลยป่ะ
เอาละครับหมดเวลาการแข่งขัน Main Event แล้วนะครับ
คน1-0ชนะครับ
ตัวนี้ก่อนเลย
1-0ชนะครับ ผล1-0ชนะครับ ผลครับ
1-1อยู่
1-1นับชายเลยครับ
แพ้เลย
โอเค
ถ้าตีไปแก้ได้ไหมเป็นยังลังเลอยู่ว่าจะคนนี้หรือคนนี้
ตอนนี้ประกาศนะครับใครเจอตัวริวนะครับ
คนนี้มัน11มันไม่ตายไง มัน
0-0นับชายเลยครับ
ว่าคิวมันเป็นดีวายไม่ตาย
ช่วยติดต่อคุณ ด่วนด้วยนะครับด่วนสุดๆ
อ้าวมันต้องดีไวธาตุไฟไม่ใช่เหรอ
ใครที่เจอตัวคุณริวนะ